มันเป็นคลาสที่จริงใจมากไม่ใช่แค่คำว่าเชฟนะ
ถือไมค์ใกล้ๆ
คุณมีความเป็นครูสูงมากๆ แล้วก็สิ่งที่ได้รับมันคือไม่ใช่แค่เทคนิคการทำอาหาร แต่มันเป็นการต่อยอดความรู้ในวันนี้ไปในอนาคตข้างหน้าสำหรับใครที่จะเอาไปทำอาชีพ คุณให้เต็ม steam ไม่มีกักไม่มีหลบเล้นหรืออะไรเลย จะถามอะไรคุณตอบหมด นั่นมันคือการเทใจของคำว่าครูให้กับคนเรียน แม้กระทั่งวัตถุดิบคุณก็ไม่มีกักสอนก็จะเท่าไหร่ก็เท่ากัน ไหนจะขนกลับบ้านอีก ไหนจะทำให้ชิมอีก นอกเหนือจากเมนู มันคือมิตรภาพที่ล้ำค่า เงินที่จ่ายมาในวันนี้มันไม่พอที่จะซื้อมิตรภาพดีๆ มันคือความสุขจริงๆ ขอบคุณค่ะ
วันนี้มาเรียนคลาสเสี่ยวหลงเปาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกดีค่ะ ได้พบเพื่อนใหม่ๆ มันเป็นคลาสที่มันมีแท็กติกเยอะ เราไม่สามารถดูแค่ YouTube แล้วก็ทำได้อะมันต้องมีคนคอยโค้ชข้างๆว่าเอออะไรที่เราทำผิดอะไรที่เราด้วยเป็นคนที่อาจจะไม่ได้มีพื้น แต่ว่าเชฟขวัญเขาก็พยายามช่วย
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลาสเสี่ยวหลงเปาวันนี้
อุ้ยได้ความรู้เยอะแยะมากมาย มันได้เทคนิคไม่ว่าจะน้ำซุปจะหมู มันไม่ได้ใช้แค่คลาสเสี่ยวหลงเปาเนาะมันเอาไปใช้ได้หลายอย่างเลย
พี่จูครับรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าเป็นมือใหม่หรือว่าคุณแม่บ้านเนี่ยก็เหมาะเพราะว่าได้ทำอะไรลองใหม่ๆแล้วก็ไม่ได้ยากมากในคลาสเนี่ยสนุกมากเลย ตัวเองเป็นเชฟก็มาเรียนเพื่อมาเติมทักษะเพิ่มเติม แล้วก็เราก็ได้เรียนรู้เพิ่มด้วยว่าเสี่ยวหลงเปาเนี่ยทำไมถึงมีน้ำซุปข้างใน แล้วก็ความนุ่มความละมุนเนี่ยคืออะไร คือถ้าคนเป็นทางอาชีพแล้วไปต่อยอดเนี่ยจะแนะนำว่าเหมาะจริงๆ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเชฟเนี่ยโปรจริงๆ แล้วก็ใช้ประสบการณ์ตัวเองของจริง รวมทั้งเรื่องต้นทุนด้วย ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญของคนที่จะเปิดร้านนะคะ